ค่ะวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อยู่ที่ อำเภอด่านมะขามเตี้ยนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมที่ดิน เป็นลักษณะเนินนะคะ เนื้อที่9ไร่3งาน55ตารางวานะคะ ขายราคาถูกด้วยนะคะ ราคาไร่ละ 190,000 บาทนะคะ นี่คือทางเข้าที่ดินนะคะ จะให้ดูว่าด้านนี้นะคะ เรามาจากอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะคะ10 กิโลเมตรนะคะ ส่วนด้านนี้มาจากกรุงเทพมหานครนะคะ มาจาก นครปฐมมาจากบ้านโป่งนะคะราชบุรีนะคะ จากเซ็นทรัลเวสเกตมาเพียง120 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ด้านหน้าก็เป็นโรงเรียน วัด เขาโรงเรียน ถ้ำกระอางนะคะ ที่ของเราจะเข้าไปทางนี้นะคะ ประมาณ1 กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะคะ เดินทางสะดวกมากเลยนะคะ ตรงนี้เราอยู่ ทางเข้าที่ดินนะคะ ตรงนี้คือโรงเรียนบ้านหนองไผ่นะคะ เรามาจากกรุงเทพมหานครนะคะ มาทางเส้นนครปฐมนะคะ ประมาณ120 กิโลเมตรนะคะ ก็ถึงที่ดินนะคะ นี่เป็น บริเวณ โรงเรียนหมู่บ้านนะคะ บ้านหนองไผ่ตำบลด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จะให้ดูนะคะ ชุมชนที่ใกล้ที่ดินของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน พักอาศัยที่ทำเกษตรกรทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ดินของเรานะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ เข้าทางนี้นะคะ เห็นร้านค้าซ้ายมือก็เลี้ยวตรงนี้นะคะ เข้าไปประมาณ1 กิโลเมตรนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูที่ดินกันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยวิวเขานะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลหนองไผ่นะคะอำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เนื้อที่9ไร่3งาน55ตารางวานะคะ ราคาขายยกแปลงนะคะ ไร่ละ 190,000 บาท รวมค่าโอนนะคะ แปลงนี้นะคะมีข้อดีหลายข้อเลยนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงเลยนะคะ ด้านข้างติดถนนคอนกรีตนะคะ 45 เมตรนะคะ ส่วนด้านหน้าติดถนนหินคุกนะคะ กว้าง 400 เมตรนะคะ แล้วก็จะติดสวนป่ายั่งยืนด้วยนะคะ จะทำให้ที่เราร่มรื่นนะคะ ตรงนี้ห่างจาก เพื่อนบ้านนะคะ เพียง300 เมตรนะคะ เดี๋ยวให้ดูเพื่อนบ้านก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนบ้านตรง แท้งน้ำนี่นะคะ ตรงนี้นะคะห่างจากตลาดด่านมะขามเตี้ยนะคะเพียง10 กิโลเมตรนะคะ รายล้อมไปด้วยหมู่บ้านนะคะตรงนี้ก็จะมีร้านค้ามีร้านค้าชุมชนนะคะป่าชุมชน ที่สวยค่ะที่นะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะติดถนนคอนกรีตกว้างไป45 เมตรนะคะตามแนว รั้ว เนี่ยค่ะรั้วที่ล้อม กันควายเนี่ยนะคะ45 เมตรส่วนด้านนี้นะคะยาวไป400 เมตรเลยนะคะ ที่จะเป็นลักษณะเนิน slope นะคะ ตรงนี้จะสูงนะคะแต่ตรงท้ายแปลงจะ slope ลงไปนะคะเหมาะทำที่จัดสรรทำ บ้านสวน หรือจะไว้ปลูกป่าก็เหมาะนะคะการเดินทางก็สะดวกนะคะเข้าออกได้หลายทางนะคะอันนี้เข้ามาทางนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเข้ามาทางด้านนี้นะคะ เสาไฟฟ้าเราอยู่หน้าแปลงเลยนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องไฟฟ้าน้ำประปานะคะ แถมวิวเขาก็สวยด้วยนะคะ ใกล้ วัดด่านมะขามเตี้ยนะคะประมาณ2 กิโลเมตรห่างจากตลาดด่านมะขามเตี้ย10 กิโลเมตรนะคะ เดินทางจากกรุงเทพมหานครนะคะเริ่มจากเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ120 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ สนใจ นัดชม เบอร์โทรนะคะ 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ ให้ดูเพื่อนบ้านนะคะค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม เดี๋ยวอากาศดีค่ะ อากาศเย็นเพราะว่าเราอยู่กับ สวนป่านี้นะคะ เป็นสวนป่ายั่งยืนนะคะ ค่ะเดี๋ยวชมภาพมุมสูงต่อเลยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ